กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้ก็พบกับผมตาเสียอาจารย์ยูปนะครับ พอดีว่ามื้อนี้ก็มีภารกิจ ได้พบเจอปัญหานะครับ หลังคารั่วนะครับ ผมก็เลยได้ mission ภารกิจพิเศษนะครับ ในการที่จะเอาเทปกันรอยรั่วนะครับ มาติดเทิงหลังคานะครับนำแผ่นอลูซิงค์นะครับ ที่มันเป็นช่วงรอยต่อกันนะครับ ผมก็บ่รู้สาเหตุแน่ชัดนะว่าจุดใดที่ เฮ็ดให้น้ำรั่วลงไปข้างล่างเนาะครับ เพราะว่า ผมก็เบิ่งบ่เป็นครับ จุดนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้น้ำซึมเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลย ครับผมตอนนี้ก็ พอได้มาเบิ่งเนาะ ก็ได้เห็นว่า ไอ้ช่วงแผ่นกันสาดเนี่ยบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะก็เป็นพวกแผ่นครอบครับ ตรงนี้ครับ ซึ่ง หลังคานะครับ มันจะต่ำไปทางพุ่นนะ ต่ำไปฝั่งทางพุ่น แล้วบัดนี้ถ้ามันต่ำไปในด้านซ้ายนะครับ ไอ้แผ่นด้านนี้มันควรจะอยู่ข้างเทิงหรือเปล่าครับ เป็นหยังเพิ่นคือเอาไว้ข้างล่างนะ เนี่ยครับ ตรงนั้นก็แม่นครับ นะครับ เฮ็ดไปมั่วเบิดนะครับ เบิ่งเบิดแผ่นนี้นะครับ เอาไว้ข้างเทิงอยู่นะ จุดที่สูงนะครับ อยู่ด้านเทิงอยู่นะบัดนี้ ตรงนี้พัดเอามาไว้ข้างล่างเนาะเฮ็ดจั่งใด แล้วตัวนั้นก็อยู่ข้างล่างอีกครับ ก็คือเป็นบริเวณที่น้ำซึมลงไปในฝ้านะครับ จนว่าฝ้า แลดำนะครับ น่าจะซึมช่วงประมาณนั้นนะครับ ผมก็บ่แน่ใจว่าอยู่ข้างล่างมันเป็นจุดเดียวกันบ่ตรงนั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ประมาณนั้นครับ ตรงที่ ฝ้ามันถูกน้ำนะครับ จนว่ามันแหลมันดำเนาะ ผมก็เลยสันนิษฐานคาดการณ์ คร่าวๆนะ ผมคิดว่าน้ำมันอาจจะ มุดเข้าไปข้างใต้นะครับ นี่ มุดเข้าไปข้างล่างแล้วก็ อาจจะส่งผลให้มันซึมลงไปหรือเปล่า ผมก็บ่แน่ใจครับ อันนี้ก็แค่การคาดเดาในความรู้สึกของผมนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็ บ่รู้คือกันครับ ผมก็บ่ได้ชำนาญการในด้านนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมสิ มาลอง แก้ไขในแบบที่ผมเข้าใจก็แล้วกันนะครับ ผมก็ได้ซื้อเทปตัวนี้มา ว่าสิมา ปิด ว่าสิมาติดช่วงระหว่างรอยต่อนี่นะครับ เพราะว่าถ้ารื้อมาเฮ็ดใหม่ก็คงจะบ่ไหว เพราะว่า ผมเบิ่งๆแล้วเพิ่นก็ยิงสกรู บ่แม่นธรรมดานะครับยิงหลายมากๆนะครับ เกินที่จะ ซ่อมแล้วภายในเวลาแป๊บเดียวเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น ฤดูฝนนะครับ ฝนก็ตกถี่ๆตกทุกมื้อนะครับ ก็เลยเราต้องแก้ปัญหาแบบด่วนๆไปก่อนนะครับ ถ้าเราม้างออกก็ แฮ่งสิหนักกว่าเก่าเนาะ เพราะว่าตรงที่ผมอยู่นี่คือ มันเป็นฝ้าครับ เป็นห้อง ร้องเพลงห้องพักห้องแอร์เนาะ ข้างล่างมันก็มีฝ้า ถ้าเกิดฝนบ่ตกแรงก็ เราก็บ่เห็นคือกันเนาะว่าหลังคามันรั่วนะครับ ก็สิอาการหนักส่ำใดอะครับ จนว่าฝ้าขาวๆนะครับ มันดำจนมันแสดงอาการชัดเจนเนาะ ผมก็เลยได้ตัดสินใจขึ้นมาข้างเทิงนะครับ เดี๋ยว ผมก็สิมาติด ตรงรอยต่อแล้วก็ สิมาติด ตรงหัวสกรูนำนะครับ เพื่อลูกยาง มันหลวมมันหยังเนาะ มันจะได้ช่วยๆกันไป แล้วก็ หลังจากนี้ก็สิมาเบิ่ง อาการมันนะครับ ว่ามันสิยังรั่วอีกบ่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยงานกันเลยครับ แต่ว่าติดไปแล้วเป็นหยังมันคือบ่ติดวะ ผู้ใดชำนาญการก็แนะนำผมแหน่เด้อครับ มันเอามาให้ติด หลังคาแท้บ่เป็นหยังมันกาวมันคือบ่ติดให้ครับ ผมก็งงมากๆเลย ว่ามันมีติดตึบๆคือจั่งเทปอิหยังนี่โลดเนาะ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้วะ มันเปียก คันมันถูกความร้อนนี่มันสิละลายให้บ่ครับเนี่ย ความรู้สึกแบบคือจั่งว่ามันบ่ติดเลยอะ ช่างฝ้าเพิ่นก็ได้แนะนำไว้เนาะว่าอย่าให้คนมาเหยียบในจุดนี้นะ เดี๋ยวฝ้าหลุว่าซั้น ผมก็บ่อยากขึ้นมาปานใดนะ ย้านฝ้าหลุคือเพิ่นว่า นี่นะครับจุดที่สอง ตรงนี้ทรงเป็นตาติดง่ายกว่าตัวแรกอยู่นะครับ ตัวนั้นนั่น เป็นหลวมๆจั่งใดบุครับ เป็นกาวบ่ติดเนาะ สงสัยจะได้ถอด ติดใหม่นะ ตอนนี้ก็ ปวดขาแห้งนะครับ ขอนั่งเซาเมื่อยก่อนนะครับ เก่งมาตลอดทางครับ กะข้างหลังนี่ก็จะเห็นเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือผมนี่แหละเป็นคนขึ้นมาติดตั้งนะครับ เชื่อมฐานเอาเองแล้วก็เชื่อมฐานไว้ถ้าวางแผงเอาเองนะครับ ซึ่งความเอียงนี่ ประมาณ 35 องศานะ ถ้าเท่าที่จำได้ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ความเอียงของแผงนะครับ ถ้า 35 องศาครับ เดี๋ยวผมอาจจะพาแวะเบิ่งนะครับ เพื่อผู้ใดอยาก ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือผมก็ได้เอามาติดตั้งด้วยตัวเองเลยครับ ผมก็สั่งแผงสั่ง ชุด control มาเอาเองนะครับ ก็ บ่ได้มีความรู้เรื่องไฟฟ้าอิหยังทั้งสิ้นเนาะ ก็ เฮ็ดตามคำแนะนำของเพิ่นนะครับ ว่าต้องเสียบต้องต่ออิหยังจั่งใดนะครับ แผง 350 วัตต์นะครับ 2 แผง แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ 100 แอมป์อาวนะครับ 2 ก้อนนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ติดไป 2 แผ่นนะครับ ถ้าแผ่นอลูซิงค์มันแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยสิติดอีก เพราะว่าแผ่นแรกที่ติดไปนี่ สงสัยมันถูกน้ำครับ มันก็เลยบ่ติดให้ เดี๋ยวผมจะติดเสริมเข้าไปครับ ป้องกันบ่ให้มันรั่วเลย เพราะว่าฝ้าอยู่ข้างล่างนะครับ มัน อากาศมันออกแรงนะครับ ตั้งแต่ฝนตกต่อเนื่อง 3 มื้อนะครับ ระหว่างนั่งรอสังกะสีแห้ง เดี๋ยวเราก็มารับชมวิวดื่มด่ำบรรยากาศเทิงหลังคากันนะครับ ก็พอได้เล็งๆจากข้างล่างนะครับ ก็คาดการณ์ว่า มันอยู่ประมาณนี้พอดีเนาะ ตรงรอยดำนะครับ ผมก็เลยคาดเลยว่า น่าจะรั่วจากแผลนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ติดไปแล้ว 3 แผ่นนะครับ ก็หวังว่ามันจะบ่รั่วนะ หวังว่าจะแก้ไขถูกจุดนะครับ นี่นะครับ เพื่อความชัวร์ติด 2 แผ่นไว้เลยนะครับ ติดหัวสกรูนะครับ ป้องกันเลยในอนาคตนะครับ บ่ให้รั่วอีกเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกมาแล้ว เดี๋ยวผมก็ สิลงหลังคาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ฝากด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผมได้มาติดตั้งไว้เนาะ เทิงหลังคา เบิ่งแล้วก็บ่ได้มีฝุ่นหยังมากมายนะครับ ก็เลยบ่ได้ทำความสะอาดอิหยังดอก บวกกับฝนตกลงมาพอดีนะครับ ก็คงจะ ใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ ครับผมสำหรับภารกิจพิเศษนะครับสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่เจตนาขึ้นมาเฮ็ดนะครับ แต่ว่า น้ำมันสิเซาซึมบ่นี่ก็ ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ คิดว่าน่าจะแก้ปัญหาตรงจุดนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าทุกจุดคันนะครับสำหรับที่ผมไปติดไปว่าหั้น เพราะว่าเล็งๆเบิ่งแล้วก็มันก็น่าจะอยู่แผ่นตรงที่ผมว่าล่ะครับ ครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ขอขอบคุณผู้ที่รับชมและติดตามนะครับ ก็เป็นอันนี้มันก็เป็น mission พิเศษเนาะมันเป็น ภารกิจที่ บ่ได้มีคอนเทนต์ให้เฮ็ดตลอดนะครับผมก็เลยเอามันมาอยู่ในหมวดของ ภารกิจพิเศษครับหรือว่า mission พิเศษนะครับ การมาซ่อมหลังคามันก็บ่ได้ซ่อมกันทุกมื้อเนาะ เพราะว่าผมก็บ่แม่นช่างซ่อมหลังคานะคันผมเป็นช่างหลังคา ผมก็ยังสิได้เฮ็ดคอนเทนต์เรื่อยๆอยู่เนาะครับ แต่อันนี้มันเป็นงานแทรกซ้อนที่แบบว่า บ่ได้เกิดขึ้นกันดู๋ๆบ่ได้มี กิจกรรมอิหยังให้เฮ็ดกับมัน มากมายนะครับ ผมก็เลยเอาไปอยู่ในหมวดของภารกิจพิเศษนะครับซึ่งได้สร้าง playlist ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็มันจะได้ออกนอกกรอบนอกหยังบ้างเนาะจะได้บ่ได้เกี่ยวกับ เจาะจงเฉพาะคอนเทนต์ที่ผมเฮ็ดนะครับคือเกี่ยวกับยางเกี่ยวกับหยังจั่งซี้ก็คือ เราก็เปิดโอกาส ให้เราได้ออกนอกกรอบไปเฮ็ดสิ่งใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับก็บ่ว่าท่านผู้ชมกำลังสิอยากเฮ็ดอิหยังนะครับหรือว่า คิดๆเล็งๆไว้ก็ผมก็ขอให้ เฮ็ดให้ได้นะครับขอให้สู้ๆนะครับขอบคุณครับสู้ๆครับผมบ๊ายบาย